สวัสดีครับวันนี้ผมจะแนะนำแผนการตลาดและการเข้าร่วมธุรกิจกับบริษัท The j a m e Innovation ให้ทุกท่านได้รู้จักนะครับผมรักชัยสันติภัยบูรณ์นักธุรกิจระดับเอมบรอนกับบริษัท The j a m e นะครับวันนี้การร่วมธุรกิจกับบริษัท The j a m e มี3 p a แพ็กเกจให้คุณเลือกนะครับโดยแพ็กเกจเล็กสุดนะครับนั่นก็คือแพ็กเกจ S หรือเราเรียกว่า s i น v e r ร์นะครับลงทุน2,600บาทรับสินค้าจำนวน2กล่องนะครับเป็นสินค้าที่ดูแลสุขภาพตอนนี้นะครับมีมูลค่าถึง5,200บาทนะครับแพ็กเกจ G ลงทุน1,5,600บาทรับสินค้าจำนวน12กล่องรับสินค้ามูลค่าถึง31,200บาท หรือเลือกแพ็กเกจใหญ่สุดนะครับนั่นก็คือแพ็กเกจมาสเตอร์ดิลเลอร์นะครับลงทุน46,000บาทนะครับรับสินค้าจำนวน36กล่องรับสินค้ามูลค่าถึง93,600บาทมี3แพ็กเกจ3ไซส์3ขนาดให้คุณเลือกไม่ว่าจะเป็น S G หรือ n D ก็สามารถเริ่มต้นธุรกิจกับบริษัทเดอะเจมได้แล้วนะครับ เรามาดูแผนค่าตอบแทนหลังจากเราลงทุนธุรกิจกับบริษัทเดเจมด้วยกันครับข้อแรกที่สุดเลยนั่นก็คือค่าแนะนำวันนี้ค่าแนะนำนะครับไม่ว่าเราจะเป็นตำแหน่ง SG หรือ MD เราจะสามารถรับค่าแนะนำจากบริษัทได้ทุกตำแหน่งนะครับวันนี้เราเป็นตำแหน่ง 2,600บาทหรือตำแหน่ง S นะครับที่เราลงทุนธุรกิจวันนี้นะครับและผลิตภัณฑ์2กล่องนั้นบิสเลอร์ส่งถึงบ้านนะครับเราสามารถที่จะดูแลตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์นะครับและในขณะเดียวกันเมื่อเราเองนะครับเห็นผลของผลิตภัณฑ์และเราได้แนะนำเพื่อนนะครับในขนาดในไซส์เดียวกันก็คือ2,600บาทนะครับบริษัทจะจ่ายค่าแนะนำให้เราทันทีเป็นวินาที 600บาทนะครับแล้วถ้าหากว่าเราตำแหน่ง S เราเกิดแนะนำตำแหน่ง G นะครับ15,600าบาทเรารับค่าแนะนำทันที2,000บาทจากบริษัทเป็นค่าแนะนำและถ้าหากเราแนะนำตำแหน่งใหญ่สุดนะครับนั่นก็คือ MD นะครับวันนี้ Master d e a l e r บริษัทจ่ายค่าแนะนำให้เราถึง3,600บาทวันนี้เราเป็น S นะครับเราจะแนะนำ กี่รหัสก็ได้นะครับหรือวันนี้นะครับเราวางแผนอยากจะแนะนำ SGMD เราทำได้เลยนะครับสามารถแนะนำได้ทุกวันไม่จำกัดนะครับในข้อนี้แต่วันนี้นะครับหากเราลงทุนมาในตำแหน่ง G นะครับวันนี้เรานะครับลงทุนที่15,600บาทได้รับผลิตภัณฑ์12กล่องนะครับส่งตรงถึงบ้านภายใน1-3วันดูแลสุขภาพตัวเองนะครับและเราได้ เห็นผลของสินค้าและเรามีโอกาสนะครับแนะนําตำแหน่ง S นะครับเรารับทันทีนะครับ600บาทเป็นค่าแนะนําถ้าเราเป็น G ไปแนะนำจีด้วยกันเรารับนะครับถึง4,000บาทเป็นค่าแนะนำนะครับและถ้าวันนี้นะครับเราเป็น G ไปแนะนำอินดีเรารับค่าแนะนําถึง8,000บาทนะครับวันนี้เราเป็น G เราวางแผนการแนะนํำได้เลยครับว่า เราจะแนะนำ SG หรือ MD กี่รหัสก็ได้ในวันนี้นะครับก็รับไปเลยรหัสละตามที่บริษัทกำหนดให้นี้นะครับแล้วถ้าหากว่าวันนี้เราลงทุนมาที่ตำแหน่งใหญ่สุดนั่นก็คือแพ็กเกจ MD นะครับเราลงทุนที่46,000บาทรับผลิตภัณฑ์36กล่องส่งตรงถึงบ้านดูแลตัวเองและครอบครัวนะครับจัดเต็มกันไปเลยนะครับวันนี้ อาผลิตภัณฑ์ความสวยความงามและสุขภาพนะครับเมื่อเราแนะนำเอสนะครับ MD ก็รับเหมือนกัน600นะครับเมื่อเราแนะนำา G นะครับวันนี้เราเป็น MD ก็รับเหมือนกันก็คือ4 0 0พบาทแต่ถ้าเราเป็น MD แนะนำา MD วันนี้บริษัทจ่ายค่าแนะนำให้เราสูงสุดถึง12 0 0 0บาทว้าวนะครับวันนี้เราแนะนำา10 MD ก็รับกันเลยแสนสองเห็นไหมครับวันนี้ ค่าแนะนำได้มากขึ้นตามขนาดการลงทุนของเรานั่นเองนะครับรายได้ข้อที่2นะครับเรียกว่าส่วนต่างค่าแนะนำข้อนี้จ่ายเฉพาะ MD เท่านั้นนะครับมาดูด้วยกันนะครับสมมติว่าวันนี้เรา เป็นนักธุรกิจระดับ MD ซึ่งมีสิทธิ์รับส่วนต่างนะครับเกิดวันนี้เราได้เริ่มธุรกิจนะครับและแนะนำนักธุรกิจเข้ามาสู่ The James นะครับในรหัสเล็กสุดคือ2,600บาทก็คือรหัส S แต่วันนี้นะครับเมื่อเราทียสมัครเสร็จปับ๊บเราได้ทันที600บาทเป็นค่าแนะนำแต่ S นะครับได้มีโอกาสนะครับไปแนะนำเพื่อนต่อแล้วเพื่อนเกิดสนใจนะครับเพื่อน สมัครตำแหน่ง G นะครับ S แนะนำา G รับค่าแนะนำ2,000บาทจากบริษัทแต่ทุกครั้งที่ G เข้ามาบริษัทจ่ายสูงสุดถึง4,000บาทนะครับเพราะฉะนั้นจะมีส่วนต่างอีก2,000บาทวิ่งขึ้นหา MD ผู้แนะนำา S เข้ามาเห็นไหมครับอ่าแล้วในขณะเดียวกัน S นะครับก็ตื่นเต้นและ S นะครับได้เริ่มต้นไปแนะนำ MD S แนะนำ MD รับ3,600บาท แต่ทุกครั้งที่ MD เข้ามาบริษัทจ่ายสูงสุดถึง12,000บาทดังนั้นส่วนต่างอีก8,400บาทจะวิ่งเข้าหา MD ผู้แนะนำ S เข้ามาเห็นไหมครับวันนี้นะครับเมื่อรวมแล้วนะครับ S ที่ไปแนะนำ G และ MD นั้นรับไปทั้งหมด5,600บาทจากการลงทุนเริ่มต้นเพียง2,600บาทเห็นไหมครับเราซึ่งเป็น MD นะครับที่ไปแนะนำ S ได้รับส่วนต่างค่าแนะนำรวมทั้งค่าแนะนำเอสเข้ามานะครับถึง11,000บาทรวมตรงนี้นะครับเราแนะนำเอสมาเพียงรหัสเดียวซึ่งเป็นเอสที่ขยนันเราก็ได้รับรวมทั้งค่าส่วนต่างถึง11,000เพราะฉะนั้น MD นะครับจะสามารถแนะนำเอสไว้หลายเอสก็ช่วยทำให้เรามีโอกาสจะได้รับส่วนต่างค่าแนะนำมากขึ้น เห็นไหมครับและถ้าเรา MD แนะนํา G ก็จะมีส่วนต่างเช่นเดียวกันนี่คือข้อที่2นะครับสิทธินี้เฉพาะ MD เท่านั้นรายได้ข้อที่3ค่าคีย์ออนไลน์โอ้นะครับวันนี้เราเป็นตําแหน่ง MD มีสิทธิ์คีย์ค่าคีย์ออนไลน์นั้นเฉพาะ MD เท่านั้น Master d ์ด l ลเลอจะได้รับสิทธิ์ในการคีย์สมัครวันนี้นะครับถ้าเราเป็น MD เราคีย์สมัครตําแหน่ง S เรารับค่าคีย์80บาท ถ้าเราเคีย์สมัครตำแหน่ง G เรารับค่าคีย์500บาทถ้าเราเคีย์สมัครตำแหน่ง MD เรารับค่าคีย์1,500บาทวันนี้นะครับสมมติว่านี่เราเป็น MD เราเกิดแนะนำา S เข้ามาเราเคีย์สมัคร S เรารับ80บาท S, <S ไปแนะนำ G นะครับ S, <S ไม่มีสิบขีจึงส่งให้เราเคียเรารับค่าคียเพิ่ม500บาท S, <S ไปแนะนำ MD นะครับและ ไม่มีสิทธิ์คีจึงส่งให้เราคีนะครับเรารับเพิ่ม1,500บาทเป็นค่าคียเห็นไหมครับวันนี้ถ้าเราคีย์เพียงแค่3รหัสเท่านั้นเองเราก็มีรายได้เพิ่มมากถึง2080บาทแล้วถ้าเราคีย์วันหนึ่งนะครับมากกว่านั้นล่ะครับนั่นคือรายได้ค่าคีย์สำหรับตำแหน่ง MD ซึ่งมีสิทธิ์คีวันหนึ่งจะคีย์กี่รหัสก็ได้ที่มีการสมัครเข้ามานะครับ นี่คือรายได้อีกข้อนะครับข้อที่3เห็นไหมครับต่อมานะครับรายได้ข้อที่4เรียกว่าค่าบริหารทีมหรือนักธุรกิจจะเรียกสั้นๆว่าค่าจับคู่นะครับข้อนี้ไม่ว่าจะเป็น S G หรือ MD จะมีสิทธิ์รับค่าจับคู่ทุกตำแหน่งนะครับวันนี้ถ้าเราสมัครมารหัสเล็กสุดนะครับตำแหน่ง S ถ้ามี S ซ้าย S ขวาเรียกว่า1คู่นะครับอ่า วันนี้ถ้าเราเป็นตำแหน่ง S นะครับบริษัทจ่ายให้คู่ละ300บาทนะครับวันหนึ่งตำแหน่งเสมีสิทธิ์รับรายได้ไม่เกิน5,000บาทต่อวันนะครับสูงสุดที่ตำแหน่งเมีสิทธิ์รับได้ก็คือ5,000บาทต่อวันนะครับถ้าสมมุติว่ามีคะแนนค่าจับคู่6000บาทนั่นหมายความว่าบริษัทต,ตัดนะครับ จ่ายให้เราเพียง5,000บาทนะครับตามสิทธิ์ในแพ็กเกจของเราต่อมานะครับถ้าเราเป็นแพ็กเกจ G นะครับถ้าเป็น G บริษัทนับเป็น6คู่นะครับ G ซ้าย G ขวาคือ6คู่หากเราเป็นนักธุรกิจระดับ G นะครับวันนี้บริษัทจะจ่ายให้เราคู่ละ300บาทนะครับแต่วันหนึ่งจะรับเพิ่มขึ้นเป็นไม่เกินวันละ40,000บาทต่อวันนะครับแล้วถ้าเกิด มีค่าจับคู่ถึง1 0 0 0 0แบาทนะครับนั่นหมายความว่าวันนั้นบริษัทนะครับจะสงวนสิทธิ์จ่ายให้เราตามแพ็กเกจนี้คือ40,000บาทนะครับนั่นคือบริษัทตัดไป60,000เลยถูกต้องไหมครับแล้วต่อมานะครับถ้าเราเป็นตำแหน่ง MD MD นะครับ MD ซ้าย MD ขวาจะนับเป็น18คู่นะครับถ้าเรามีตำแหน่งธุรกิจเป็น MD บริษัทจ่ายให้เราคู่ละ340บาทและ จ่ายแบบไม่อั้นหรืออินฟินิตี้เลยนะครับวันนี้เมื่อเราเป็น MD นะครับต่อวันเนี่ยบริษัทจะจ่ายให้คู่ที่1ถึงคู่ที่30จ่ายคู่ละ340และคู่ที่3 1เป็นต้นไปนะครับบริษัทจะจ่ายคู่ละ145บาทต่อวันนะครับโดยจะจ่ายไม่อั้นและก็จ่ายทุกวันนะครับคู่การนับคู่นั้นนับเป็นรายวันนะครับนับเป็นรายวัน ต่อมานะครับวันนี้สิ่งที่บริษัทจ่ายเลยก็คือว่าค่าบริหารทีมเนี่ยหลังเที่ยงคืนก็สามารถจ่ายนะครับเพราะฉะนั้นรุ่งเช้าขึ้นมาสามารถที่จะทําการเบิกถอนรายได้นะครับเรามาดูด้วยกันนะครับตัวอย่างนะครับสมมุติว่าเราเป็น MD นักธุรกิจระดับ MD นะครับวันนี้เกิดเราแนะนําข้างซ้ายข้างขวาวันนี้แผนธุรกิจนะครับผังองค์กรของบริษัท เป็นรูปแบบไบนารีนั่นก็คือซ้าย1ขวา1นะครับที่ติดตัวของนักธุรกิจแต่ละร,ร,รหัสเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะวางได้ข้างละคนแบบนี้นะครับถ้าเราแนะนำได้ S อซ้าย S ขวาแบบนี้ก็จะนับเป็น1คู่นะครับนั่นก็คือนะครับคู่ละ340บาทในตำแหน่ง m d ถ้าเราเป็นตำแหน่ง S หรือ g ก็จะคูณ300นะครับแต่วันนี้เมื่อเราเป็น MD นะครับเราก็จะคูณ340หมายความว่าเราจะได้รับ340บาทในเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับแล้วถ้าวันถัดมานะครับเกิดมีการคีย์สมัคร G ซ้าย G ขวาภายใต้องค์กรของเรานะครับไม่ว่าเราจะแนะนำหรือใครแนะนำนะครับในองค์กรเมื่อมีซ้ายขวาเกิดขึ้นนะครับ G คู่ G ก็นับเป็น6คู่คูณด้วยตำแหน่งของเรา MD คือ340บาทวันนี้นะครับก็จะได้ตังเข้ามาอีกแล้ว2,040บาทหลังเที่ยงคืนตื่นเช้ามาเราสามารถเบิกถอน2 0 4 0บาทได้ในวันถัดมานะครับเกิดมีซ้ายมาขวามาเป็น MD ซ้าย MD ขวา MD นับเป็น18คู่ก็จะคูณด้วยตำแหน่ง ค่า md ก็คือคูณ3 4 0 s หรือ g ก็คูณ300แต่เนื่องจากเราเป็น md ตรงนี้เราจึงรับเพิ่มอีกนะครับ6,120บาทหลังเที่ยงคืนจากการจับคู่จ่ายตรงนี้เองเราจะมีรายได้ในตอนเช้าของวันนุ่นขึ้น6,120เบิกถอนได้เลยนะครับต่อมาดูด้วยกันนะครับถ้าสมมุติว่ามาไม่เหมือนกันข้างหนึ่งนะครับมา md อีกข้างหนึ่งมา g นะามา s นะครับตำแหน่งเล็ก วันนี้นะครับบริษัทจะจ่ายให้เราอย่างไรนะครับก็คือตัดคู่ที่น้อยกว่าจ่ายเป็นเงินนั่นก็คือจ่ายให้เรา1คู่คือ340บาท MD นับเป็น18คู่ถูกตัดไปแล้ว1ที่เหลือไม่ได้ลบทิ้งนะครับแต่บริษัทนะครับอีก17คู่นั้นนี่ครับเก็บไว้คำนวณในวันถัดไปว้าวๆๆๆเห็นไหมครับวันนี้จึงมีวิกตองและวิก และสตรองหรือข้างแข็งก็ไม่ตัดทิ้งเก็บสะสมให้เราไปเรื่อยๆเพื่อให้เราทำอีกข้างหนึ่งนะครับดังนั้นจึงสามารถตัดจ่ายได้ตลอดเวลานะครับเมื่อเรามีคะแนนเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับทำให้นักธุรกิจไม่สูญเสียคะแนนที่ทีมเกิดการแตกตัวเข้ามาตรงนี้เป็นผลดีกับนักธุรกิจทุกคนนะครับรายได้ของบริษัท100%วันนี้บริษัทนะครับ แบ่งจ่ายให้เราเป็น2ช่องทางช่องทางแรกนะครับ80%บริษัทนะครับจ่ายเป็นเงินสดตรงนี้เราเบิกถอนได้ทันทีนะครับเป็นเงินสดสามารถนำออกมาเป็นเงินที่เราจะใช้จ่ายได้เลยในบัญชีธนาคารของเรานะครับส่วนอีก20%นะครับบริษัทสงวนไว้ในรหัสของเราเพื่อให้เรานะครับใช้ในการ คลิกกินฟรีและทุกการคลิกนั้นนะครับจะรักษายอดออโต้ชิปให้เราอัตโนมัตินะครับแล้วก็จะเป็นส่วนในการจัดส่งภายใน1-3วันโดยระบบเคอรี่นะครับและก็จะเป็นส่วนหนึ่งสำหรับใช้ในทริปท่องเที่ยวของเรากับบริษัทได้ด้วยตรงนี้บริหารการเงินให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับแผนธุรกิจของบริษัทเด James Innovation เพียงแต่วันนี้คุณตัดสินใจก็สามารถสร้างธุรกิจของคุณได้ทันทีเราจะเข้าไปด้วยกันกับบริษัทเด a เจมคุณพร้อมที่จะประสบความสำเร็จกับบริษัทที่กำลังเติบโตและก้าวไปสู่อาเซียนและกำลังจะเติบโตไปในระดับโลกรวมทั้งธุรกิจเน็ตเวิร์กมาร์เก็ตติ้งซึ่งเป็นระบบออนไลน์ ที่มาแรงที่สุดในยุคสมัยนี้ขอให้คุณประสบความสำเร็จและโชคดีเข้ามาร่วมกับเราสิครับ The James Innovation แนวคิดของคนรุ่นใหม่ในยุค4.0สวัสดีครับ